เอ้า มาแล้วบักปอบนี่
เอ้า คือได้ขี่รถเก๋งสีส้มมาวะมื้อนี้ รถสี่ประตูไปแท้
โอ้ย ก็เปลี่ยนกับ
บ่มีเติมน้ำมัน
เปลี่ยนกับพัดแล้วเมียขี่แต่โดนแล้ว
เอ้า คือได้เปลี่ยนล่ะ น้ำมันแพงติ
ฮะ
น้ำมันแพงติ
บ่ต้องถามเรื่องน้ำมันหรอก คันนี้ก็ได้
ต้องเป็นหยังอะ
เอ้า เดือดบอกว่าใส่
ไปเบิ่งรถ ไปเอาไฟส่องเบิ่งถังน้ำมันกูนั่น ตั้งแต่เครื่องถังขึ้นมาฮอดปากนั่น มีแต่สนิม
เอ้า เป็นหยังคือสนิม
เอ้า ก็เติม บางเทื่อเติมขวด บางเทื่อเติมใส่แกลลอนมาเติม
โอ้ ความหมายนี่
เติมบ่เกิน 200
ถังนี่ถังใหญ่ๆ
ก็บ่เคยเติมเต็มถังอะ
เติมขึ้นมานี่บ่ถึงเต็มถังจักเทื่อ
ก็จากเครื่องถังขึ้นมาฮอดปากนี่ก็เป็นสนิมหมดแล้ว
สนิม ว่ามึง
แต่ว่าขอดข้างใต้ถังนี่ โอ้ ใหม่เอี่ยม
ใหม่เอี่ยมเลย
เพราะว่าเติมน้ำมัน 20 บาทถึง 100 บาท น้ำมันก็ไปขอดอยู่หม่องนั้นเด้
เติมขวด
เออ เติมขวดน้ำมันก็ไปอยู่หม่องนั้นทั้งนั้น ตัวถังใหม่เอี่ยม แต่ว่าเครื่องกลางขึ้นไปฮอดปากถังนี่ มึงไปส่องรถ โอ้ สนิมเต็ม
เมียมึงก็สิบ่อีโตนแน่บ่
มันบ่ได้เกี่ยวกับเมียดอก มันพฤติกรรมกู ให้ว่าซั่นซะ
เอ้า เขาให้เงินมาแล้วไปซื้อหยัง เขาให้เงินมาไปซื้อหยัง
หมากสองเส้า
เออ นี่ล่ะมันคูณหลายอะ